สารจากสมเด็จพรหมนเรศวรเกี่ยวกับภัยพิบัติ เจริญพรมนุษย์บุญทั้งหลาย ณ การนี้ประเทศนี้จะเกิดภัย จะเกิดสิ่งที่มีความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ด้วยการกระทำของบรรพบุรุษของเรา และการกระทำของมนุษย์ทั้งหลาย ในกาลเวลาที่จะมาถึง เมื่อนางสงกรานต์ได้เชิญ ผลัดเปลี่ยนเวียนเชิญเสียนกบินพรหม หลังครานั้นไม่กี่เวลาจะเกิดเหตุการณ์ในแผ่นดินนี้ ขอให้เจ้าทั้งหลายมีจิตใจ บอกกัลยาณมิตรคนสนิทที่มีศีลธรรม ให้นำทางแก่ญาติพี่น้อง และผู้สนิททั้งหลายสู่ทางธรรม และปฏิบัติธรรม การปฏิบัติที่ได้ดีที่สุด ก็คือการปฏิบัติที่จิตของเรา การพัฒนาที่จิตของเรา การหยุดภัยพิบัติ และการดับภัยพิบัติที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือหยุดและดับที่จิตของเรา บัดการนี้ได้มีดำรัสองค์การมาให้ทำพิธีหล่อรูปขององค์อินทราธิราช เพื่อไปประจำ ในที่สำคัญของประเทศแผ่นดินนี้ เพื่อมิให้เกิดภัยพิบัติที่เกิดความเลวร้ายให้น้อยที่สุด ให้มันเกิดให้น้อยที่สุด แต่หยุดให้มันเกิดไม่ได้ บัดการนี้ก็เป็นวาระให้สร้างสรรค์ และแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ทุกที่เจ้า แต่มันเป็นการแก้ปัญหาแห่งมวลมนุษยชาติทั้งหลายนั่นเอง และนั่นแหละคือสิ่งที่ประเสริฐ ขณะนี้ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนแล้ว ชนวนมันถูกจุดแล้วลูก มันรอวันระเบิด และก่อนที่ชนวนจะไปถึงระเบิด ต้องดับมันซะก่อนช่วยกัน โลกก็ระเบิด สวรรค์ก็ระเบิด นรกก็ระเบิด จะไปอยู่ตรงไหนกันลูกเอ๋ย ธรรมเท่านั้นที่จะดับได้ ถ้าไม่มีธรรมก็ดับระเบิดไม่ได้ ดับชนวนไม่ได้ ช่วยกันนะ ช่วยกัน ปัญหาที่สวรรค์สร้างมา ภูมิธรรมที่บำเพ็ญเพียรมาทุกภพทุกชาติ ได้ใช้แล้วเอาออกมาใช้ เอาออกมาช่วยมนุษย์ทั้งหลาย ให้พ้นจากไฟโลกันนี้ อีกไม่กี่เวลาข้างหน้า ธรณีจะย่างก้าว นกจะบินเต็มท้องฟ้า ปลาจะแห่ขึ้นดิน เป็นสัญญาณบอกแล้ว ถนนจะไม่มีคนเดิน ฟ้าไม่มีนกบิน ปลาไม่มีน้ำ น้ำไม่มีปลาว่าย มันกำลังจะเป็นสัญญาณแล้ว คงไม่กี่เวลานี้ ที่ที่สูงจะลงสู่ดิน ให้ระวังกันให้ดี สิ่งที่ดำรัสเป็นองค์การแห่งเทพชั้นสูง ไม่ใช่เด็กมาเล่น ไม่ใช่คนไม่มีศีลมาเจรจา ทุกอย่างมันช่วยและบรรเทาได้ มันหยุดและมันยั้งได้อยู่ที่ใจของพวกเจ้าแล้ว ถ้าวันใดการหนึ่งคำดำรัสนี้มันเกิดขึ้น ทั้งฟ้าทั้งดินทั้งน้ำ นั่นแหละ มันเป็นเหตุการณ์ที่บอกแล้ว สิ่งที่ขอในวันนี้ขอให้ลูกของพ่อรู้ธรรม เท่านั้นเอง แผ่นดินวันหนึ่งก็ต้องพังไปตามธรรมชาติ แต่พวกเจ้ารู้ธรรม ไม่มีสิ่งใดพังได้ สมัยมีชีวิตรักแผ่นดิน หวงแหนแผ่นดินหนักหนา เมื่อดับขันธ์ละสังขารไป สิ่งที่หวงมันไม่ใช่ สิ่งที่รักมันไม่ใช่ของจริง ทุกวันนี้อยากให้มวลมนุษย์ ประชาชนของพ่อทั้งหลาย ให้รู้ธรรม รู้ที่จะทำ แล้วรู้ที่จะปฏิบัติธรรมนะลูก ไม่ต้องไปปฏิบัติที่ไหน ปฏิบัติที่จิตของเรา เพราะจิตมันไม่สูญสลายไปไหนเลย ขันธ์มันมีแต่สูญสลาย มันมีแต่เสื่อม มันมีแต่พัง สิ่งที่ปรารถนาสูงสุดคือให้มนุษย์รู้ธรรม นี่คือสิ่งที่ปรารถนาสูงสุด เพราะฉะนั้น พวกเจ้าทั้งหลายต้องพยายาม เป็นเสียงบุญบอกข่าวเจรจา เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ให้แก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย ให้มีส่วนในจิตของพลังบุญทั้งหลาย ในการหล่อหลอมองค์อินขึ้นมา เพื่อดูแลและปกปักรักษาแผ่นดินนี้ ให้เหตุที่มันเกิด ให้มันน้อยที่สุด ให้สิ่งที่มันจะเสีย ให้มันน้อยที่สุด แต่จะละไม่ให้เกิดไม่ได้ และจะไม่ให้มันเสียก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ทำให้มันน้อยที่สุด ให้สิ่งที่เกิดให้มันสมบูรณ์ เหมือนการสร้างรั้วสร้างกำแพง สร้างเกราะแก้วป้องกันสิ่งเลวร้าย ทั้งหลายมิให้มันเกิด ถามการจัดการเสวนาภัยพิบัติ เพื่อที่จะให้คนได้รับรู้รับทราบสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในแง่ของวิทยาศาสตร์ และให้ผู้มีธรรมสอน ในการเตรียมใจ เพราะเราต้องเตรียมทั้งตัว เตรียมทั้งใจ สำหรับการเตรียมตัว ก็คือให้ภาควิทยาศาสตร์เขาพูดว่า เราจะรู้ได้ยังไงถึงการสั่นสะเทือน และการแตกแยกของแผ่นดิน และการเตรียมใจก็คือการนำคนเข้าสู่ธรรม เมื่อมีธรรมในใจแล้ว เขาจะไม่รู้สึกหวั่นไหว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราควรจะดำเนินการนี้ก่อนเพราะอันนี้คือการจุดประกาย แล้วจากนั้นก็มีการจัดปฏิบัติธรรมมวลรวม ด้วยการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้คนเข้ามาปฏิบัติเพื่อที่จะอุทิศกุศลตรงนี้เพื่อแผ่นดิน คือทุกครั้งเมื่อเราแผ่เมตตา เราจะให้แค่ตัวเองกับญาติในวงใกล้ของเรา แต่ครั้งนี้เพื่อให้ประเทศ ต่อครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่มันจะเกิด ก็มีเทพผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับกิจการนี้ สิ่งที่จะต่อยอดได้ ทุกคนต้องถวายกุลแต่พระแม่ธรณี เพราะสิ่งที่มันจะเกิดมันเกิดจากการเคลื่อนตัวการเสด็จของท่านการพลิกการย่าง การก้าวของท่าน มันถึงเกิดจำคำไว้ให้ดีนะ ภายในสิ้นปีพุทธศักราชใหม่ที่จะมาถึงนี้ จะมีคลื่นยักษ์สูงเทียมฟ้า ทำลายสิ่งทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นจำไว้ให้ดี แต่เหตุนี้จะเกิดขึ้นในเมืองไหนบอกมิได้ แต่สิ่งที่เห็นต้องเกิดแน่นอนจำไว้ให้ดี เพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต้องทำให้ก่อนที่เศียรพรหมจะเสด็จองค์การที่ได้ดำรัสตรัสไว้ในเบื้องบน เจ้าทั้งหลายต้องขับเคลื่อนให้มันเกิดขึ้นมาเสียก่อน สิ่งที่ดำรัสให้เจ้าทำ ก็คือสร้างเหตุใหม่สร้างเหตุใหม่ ให้ผลนั้นเป็นผลที่ประเสริฐ และผลที่ประเสริฐก็จะดับผลที่เป็นอกุศลได้ เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายอย่าฟังเหมือนเป็นนิทาน อย่าฟังเหมือนเป็นสิ่งที่เล่าจากปากสู่ปาก ขณะนี้ทุกอย่างกำลังขับเคลื่อน ระเบิดลูกนี้เข้าถูกจุดแล้ว ถูกจุดชนวนแล้วจ้ะ รอให้ชนวนนี้ไปถึงที่ระเบิดเท่านั้นเอง เจ้าจะมัวแสวงหาทรัพย์ภายนอกกันอยู่ไปทำไม เมื่อถึงการที่เกิดขึ้น อัดสักสลึงก็ไม่มีค่า ทองสักเส้นก็ไม่มีประโยชน์อันใด สิ่งที่กำลังจะมีประโยชน์แก่ชีวิตของเจ้า แก่ดวงจิตของเจ้าก็คือบุญคือกุศล บุญที่มันจะเกิดได้กุศลที่มันจะเกิดได้ ต้องเป็นสิ่งที่ทำอย่างฉลาด ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้บุญ ต้องเป็นสิ่งที่ทำอย่างมีสติ ไม่ใช่ทำเพราะอยากได้ดี แต่ทำเพราะต้องการให้ค้ำจุนให้สิ่งต่างๆพ้นภัยได้ เจ้าจะทำให้พ้นคนเดียว และจะเห็นแก่ตัวเกินไป ก็ต้องพิจารณาถึงคนใกล้ตัว ถ้ามันเกิดขึ้นมาลูกก็หาแม่ไม่เจอ แม่ก็หาลูกไม่เจอ น้องก็หาพี่ไม่เจอ พี่เองก็หาน้องไม่เจอเช่นกัน และจะเศร้าใจกันสักขนาดไหน เมื่อทุกอย่างมันมีการขับเคลื่อน มันมีการกระทำเกิดขึ้น แม้แต่เพียงคิดจะทำในสิ่งที่ดี กุศลก็เกิดแล้ว ถามเทพพรหมฝ่ายสัมมาทิฏฐิ จะช่วยป้องกันได้ไหม เทพพรหมตอบว่า ถ้าเป็นพรหมทางฝ่ายสัมมาทิฏฐิกับฝ่ายมาร ทั้งสองสิ่งนี้มันเป็นนามธรรม นามธรรมทั้งสองนามนี้กำลังขับเคลื่อน ดีก็ขับ ชั่วก็ขับ ก็อยู่ว่าดีนี่ ใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเอง ดีที่สูงสุดก็คือดีที่ปฏิบัติธรรม ธรรมที่สูงสุดก็คือธรรมที่ไม่มีธรรม ใครจะไปถึงตรงนั้นก่อนกันเท่านั้นเอง มารก็มีหน้าที่ของมาร เทพที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นตัวแทนแห่งความดี เป็นตัวแทนแห่งกุศล มารก็เป็นตัวแทนแห่งอกุศล เป็นตัวแทนแห่งความชั่ว และทั้งสองคำนี้ ขาดคำหนึ่งคำใดมิได้ ขาดดีก็ไม่รู้จักชั่ว ขาดชั่วก็ไม่รู้จักดี เพราะมันเป็นของคู่กัน แม้แต่กายขันธ์ห้าก็มีทั้งเทพสัมมาทิฏฐิ และก็มีมารสิงอยู่ในขันธ์ จะชนะมารได้ก็เมื่อผู้นั้นมีธรรม ขอให้ตั้งจิตทั้งหลาย เอาคาถาชนะมาร เผยแพร่ไปสู่มวลมนุษย์ คาถาช่วยไม่ได้ แต่ถ้าสวดคาถานี้ ขณะจิตที่สวดคาถานี้จิตเป็นกุศล การแนะนำ หรือให้คนมาถือศีลปฏิบัติธรรม ถือเป็นสิ่งที่แก้ตรงเหตุ ถือเป็นสิ่งที่แก้ตรงจุด ถ้าเราช้าก็จะเสียการ เพราะทุกอย่างมันดำเนินแล้วเจ้าทั้งหลาย จงจำคำเจรจานี้เอาไว้นะ แผ่นดินประเทศสยาม มีเทพเทวาสูงศักดิ์สูงบารมีมากมาย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ดำรัสนี่ มันเกิดแน่นอน แต่ถ้ามีการแก้ไขการชะลอมันก็เกิด แต่อาจจะไม่ได้เกิดในแผ่นดินด้ามขวานทองนี้ แต่จำไว้เลยว่า จะต้องมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองใดเมืองหนึ่ง ในภูมิโลกนี้แน่นอน การที่บอกว่าพระแม่ธรณีจะเคลื่อน ภาพที่เห็นมันเป็นเหมือนดินที่เราเหยียบ มันจะทรุดลงไป แล้วสัญญาณต่างๆที่มันจะเกิดล่ะ มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มเกิดแล้วลูก ความหมายที่ดำรัสเหมือนจุดเล็ก จะเป็นจุดใหญ่แล้วเป็นอย่างนี้ เกิดทั่วอนาคตอีกหลายเวลานะ แผ่นดินด้ามทองนี้จะแบ่งออกเป็น3ส่วนให้จำคำไว้ แต่กำหนดบอกเวลาไม่ได้ น้ำจืดจะผสมน้ำเค็ม น้ำเค็มจะผสมเข้ากับน้ำจืด จำเอาไว้ให้ดี เมืองไทยจะกลายเป็นเกาะ หมายถึงทะเลจะไปอยู่ที่ภาคเหนือ และบางส่วนก็จะหายไปเลย ทำหน้าที่ขับเคลื่อนตรงไหนหยุดได้ก็หยุด ตรงไหนต่อได้ก็ต่อ ถ้าเราไม่รู้จักหยุด เราก็มีแต่ทุกข์ ถ้าเรารู้จักหยุด มันก็หมดทุกข์ ทุกคนมีหน้าที่ต่อยอด แต่ทุกวันนี้ที่ยอดมันไม่โต เพราะไปต่อแต่ต้นมันอย่างเดียว สร้างแต่เหตุเก่าๆ สร้างแต่เหตุที่มันซ้ำซาก สร้างแต่เหตุที่รับผลมา แล้วไม่รู้จักสร้างเหตุใหม่ สร้างเหตุที่ประเสริฐ จะเกิดผลที่เป็นบุญเป็นกุศล เพราะการนี้ ทรัพย์ภายนอกช่วยเราไม่ได้ มีแต่ทรัพย์ภายในที่จะขับเคลื่อนเราได้ สตางค์คงไปซื้อทางขึ้นสวรรค์ไม่ได้ แต่สตางค์เปิดประตูนรกได้จำเอาไว้ให้ดี การจัดปฏิบัติธรรมแบบนี้ ต้องจัดให้เป็นการต่อเนื่อง ยาวไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ถึงยอด จะเพื่อประเทศก็ได้ หรือเพื่อพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ การทำอะไรที่เป็นสาธารณะ การทำอะไรที่ทำให้เกิดประโยชน์โดยส่วนใหญ่ การนั้นเป็นการหนัก หนักก็คือไม่ได้แบกหาม หนักนั้นคือหนักใจ แล้วเราจะหนักใจทำไม เพราะใจมันอยู่กับเรา ถ้าเราไม่รู้จักเบาใจ เราก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะใจมันอยู่กับกายเรา ไม่ได้อยู่กับคนอื่น ที่เราหนักใจ เพราะเราเอาใจไปอยู่กับคนอื่น มันถึงหนักใจ ถ้าใจอยู่กับตัวเราก็ไม่หนัก การที่จะเกิดขึ้นนี่ที่น่าห่วงที่สุด ก็คือเมืองหลวง ใต้ธรณีของเมืองหลวงไปนี่ มันเป็นเหมือนลูกโป่งแล้วจำเอาไว้ให้ดี หมายถึงเพราะเมืองหลวงเป็นที่ที่มีกิเลสมากที่สุด ต้องดับตัวนี้ก่อน ถ้าดับตัวนี้ได้ทุกอย่างจะแผ่ไปเอง จะทางใกล้หรือไกลทุกสายสัญญา หรือเชื้อชาติ ก็มีอยู่ในเมืองหลวงทุกจังหวัด และเมื่อการเจรจานำทางสว่างแก่พวกเจ้า เจ้าก็เป็นเหมือนแสงเทียน ที่จะไปนำทางสว่างให้แก่มนุษย์ มวลมนุษยชาติต่อไป ชาติที่ดีที่สุด ก็คือวันที่เราไม่มีชาติ ก็คือความเกิดแล้ว นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่วันนี้ มนุษย์ทั้งหลายในพื้นปฐพีนี้ยังมีชีวิตมีชาติกันอยู่ ยังอาศัยสมมุติอยู่ เมื่อทุกอย่างกำลังมีเหตุ ที่จะทำให้สมมุติที่เรายังต้องอาศัยอยู่พังทลายลง มนุษย์ทั้งหลายคงอยู่ไม่ได้ เหตุการณ์ที่จะทำก็คือกำลังดับสมมุติของคนที่จิตค่อยๆดับไป จะดับไฟกองโตแค่น้ำขันเดียว คงดับไม่หมด จะดับไฟกองโตแค่น้ำแก้วเดียว คงดับไม่ได้ ต้องใช้น้ำหลายขันหลายแก้ว ถึงจะดับไฟกองโตได้ แต่ทั้งสามโลกสามภูมินี้ มีน้ำอยู่บ่อเดียว ที่จะดับไฟกองโตได้โดยฉับพลัน คือน้ำแห่งธรรม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกเจ้ามวลมนุษย์ทั้งหลาย ยังไม่เจอน้ำบ่อนี้ หรือบางคนเจอแล้วก็ยังไม่ได้ตักมากิน เมื่อเจ้าพิจารณาแล้วว่า น้ำบ่อนี้เป็นน้ำที่สะอาด ก็อย่าเสียเวลาตักขึ้นมากิน ตักน้ำในบ่อนี้ขึ้นมากิน แล้วก็ตักเผื่อคนอื่นเขาได้กิน จะได้ดับไฟกองโตนี้ ชีวิตของเจ้าทั้งหลายทำเพื่อประโยชน์ตัวเองมามากแล้ว ทำเพื่อประโยชน์ให้ลูกให้หลานก็มากแล้ว ถ้าการนี้เป็นประโยชน์ส่วนรวม ถ้าจิตของเจ้าคิดทำ คงไม่เสียชาติเกิดเพราะฉะนั้น ผู้ใดมีปัญญาให้ใช้ปัญญา ผู้ใดมีทรัพย์ก็ให้ใช้ทรัพย์ในการนี้ ผู้ใดมีธรรมก็ให้ใช้ธรรม ผู้ใดมีเสียงก็ให้ใช้เสียงการเจรจาไป ให้เจ้าคิด พิจารณาว่าสิ่งที่เราจะทำ สิ่งที่เราจะต้องเสียสละ ก็ทำเพื่อลูกหลานของเราไม่ให้นับหนึ่งเท่านั้นเอง ขอบอกให้ชัดอีกครั้ง ว่าสิ่งที่ดำรัสเป็นความจริง แล้วดำรัสด้วยจิตแห่งภูมิธรรมที่ได้ปฏิบัติมา บำเพ็ญเพียรมาหลายภพหลายชาติแล้ว ดำรัสแห่งจิตแห่งสัมมาทิฏฐิ ขอให้พวกเจ้าทั้งหลายทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อเฟืองทุกล้อ ให้เครื่องจักรทำงาน แล้วผลิตผลให้เกิดแก่ลูกหลานและแผ่นดินไทยของเรา เครื่องสักการะทั้งหลายที่นำมาถวาย ก็ขอให้เจ้ามีความอุดม ขอให้เจ้ามีภูมิธรรมที่เป็นแก่นแท้ แล้วให้ย้อนคิดพิจารณา ถ้าเหตุการณ์สิ่งที่ดำรัสมันเกิดขึ้น ข้าวของทั้งหลายเหล่านี้ เจ้าคงมิได้เห็น เพราะฉะนั้นพวกเจ้าก็เหมือนไม้ที่ใกล้ฝั่ง ลูกหลานของเจ้าก็เหมือนต้นไม้ที่เพิ่งโต เหมือนเรือที่เพิ่งออกจากท่า ถ้าวันหนึ่งวันใดเจ้าละขันไปแล้ว มีภูมิแห่งกุศลที่ได้จุติเป็นเทพเยี่ยงพ่อ คงจะทนเห็นลูกหลานอยู่ในวิกฤตมิได้ คงจะทนเห็นความวินาศเกิดขึ้นกับลูกหลานมิได้ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์นี้ ขันธ์ยังพร้อม สติยังทำงาน จิตยังขับเคลื่อน ก็ขอให้ทั้งสามอยู่ในขอบเขตแห่งธรรมะนะลูก และความสำเร็จจะบังเกิดนะลูกนะ เอานะวันนี้ได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว ต่อไปนี้เป็นเรื่องของเจ้าแล้วล่ะ สืบคำดำรัสกระแสรับสั่งจากนามธรรม สร้างให้เป็นรูปธรรม จากรูปธรรมก่อให้เป็นนามธรรมในจิตมนุษย์ต่อไป ขอให้ลูกทั้งหลายจงร่วมโมทนา และสืบสานพระศาสนาสืบสานธรรม นำธรรมสว่าง ให้แก่รูปธรรมและนามธรรมต่อไป ข้อความนี้บอกกล่าวนี้เป็นคำเตือนจากเทพพรหมสัมมาทิฏฐิผู้มีธรรม ที่ห่วงใยลูกไทยหลานไทย อยากให้ทุกดวงจิตได้มีโอกาสพัฒนาจิตตน สร้างกุศลสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว หากต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ บุญกุศล ก็จะช่วยหนุนนำให้รอดปลอดภัย หรือจิตใจไม่ตกอยู่ในห้วง แห่งความทุกข์โศกมากนัก สารจากสมเด็จพรหมนเรศวร เกี่ยวกับภัยพิบัติ